เมื่อกี้ได้ยินเสียงหวีดเหมือน จี เอ นะครับ ที่ปากท่อนะครับขบวนสองห้าห้าครับกำลังจะเข้าจอด เข้ารางที่สองนะครับ เดี๋ยวจะรอให้ขบวนสี่สามแซงนะครับ ตอนนี้ขบวนสี่สามก็ไล่ตามมาแล้วครับ อ่า จี เอ ครับ สี่ห้าสามเก้าอีกแล้วครับ มาบ่อยครับ ขบวนสองห้าห้านะครับ ธนบุรีหลังสวนครับ วันนี้น่าจะจอดนานเลยครับ เข้าที่ปากท่อ สิบโมงครึ่งนะครับ จริงๆตามเวลาจะออกประมาณ สิบโมงสามสิบเจ็ดนะครับ แต่ตอนนี้ขบวน สี่สาม ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวต้องให้ สี่สาม แซง ทีนี้ขบวน สองห้าห้า เมื่อโดนแซงปุ๊บ ต้องรอให้ สี่สาม วิ่งหนีไปก่อนนะครับ ดูท่า สองห้าห้า น่าจะจอดนานครับวันนี้ ตอนนี้ สิบโมงสามสิบแปด นาทีครับ ด่วนพิเศษ สี่สาม ครับ กรุงเทพสุราษฎร์ธานีมาแล้วครับ สี่สามแซงไปเดี๋ยว กว่าสองห้าห้าจะได้ออกก็น่าจะประมาณ สิบโมงห้าสิบนะครับ รอยาวเลยครับ สิบโมงห้าสิบครับ เดี๋ยวได้เวลาขบวน สองห้าห้า ออกนะครับ ชอบเสียงหวีด จริงๆครับ วันนี้พ่วงแค่เจ็ดตู้นะครับ บางวันก็เจ็ดบางวันก็แปดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ